เดี๋ยวแหม่มก็จะยกของนะคะ เพื่อที่จะไปไว้ในรถจักรยานนะคะ ยายช่วยฉันยกเบิ้ง ฉันกลัวรถมันขยับ เดี๋ยวรถมันจะง้องแงง อันนี้นะคะ รถจักรยานของคุณยายจะรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูกัน จะรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวใส่ตะกร้าหลังไปเลย อันนี้เดี๋ยวเราไปเอาเพิ่มกัน น้ำแข็งเราไว้ข้างหน้าก็แล้วกันเนาะ นี่นะคะ ก็คือน้ำที่เราซื้อ เดี๋ยวเราเอาไปให้ทางผู้รับเหมา น้ำแข็งเอาไว้ข้างหน้าแล้วกัน เดี๋ยวแหม่มต้องรีบปั่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวรถเข้ามาก็ปั่นยากอีก ให้เอาไว้ข้างหน้า อันนี้เราไว้ข้างหลัง โอเค ได้จ้ะ เอาไว้ข้างหลัง โอเค ประมาณนี้ ให้มัดให้ดึง เดี๋ยวกระจัดกระจาย เอาไว้ตรงนี้นะ
เดี๋ยวมัดก่อน
โอเค ตอนน้ำท่วมฉันเอาไปลุยน้ำ แม่ใหญ่บ่นใหญ่เลย <laughs> แค่สนิมขึ้น <laughs> มันทนไม่ทนน้ำ โอเคจ้ะยาย โอเค เดี๋ยวฉันจะปั่นละ ได้ โอเคได้ เอา เขาจะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่จะ นี่นะคะ รถที่เขามาถมดินบ้านเรา แบบนี้ นี่เรามาซื้อน้ำแข็ง ซื้อน้ำให้เขา นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อนะ ว้าย น้ำแข็งละลายแล้วอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวปั่นเลยดีกว่าค่ะ ทุกคน ระหว่างนี้คือน้ำแข็งละลายแล้ว มันจะปั่นไปไหวหรือเปล่า อันนี้คือรถเสบียงของเรานะคะ รถเสบียง นี่นะคะ น้ำแข็งก็กำลังละลายอยู่นะคะ จ้า มันน้ำมันจะท่วมเด้อะ ถม 200-300 โอ้ย รถเขากำลังมา อ้าย อย่าพึ่ง อ้าย อ้าย เราต้องหลบก่อน เดี๋ยวรถหงายหลัง อึบ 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 โอเค มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือทางที่เราถมดินนะคะ น้าโนมมาช่วยยกหน่อย เอาไป อ่ะ เป๊ปซี่ กินไปเลยเต็มที่ เอาสวยๆ ชานมนี่จะกินเอง อันนี้เพื่อสปอนเซอร์ เอาไป ระวัง อ่ะ ยกไป อันนี้หลอดคงไม่ใช้ เอาเป๊ปซี่ แจกเป็นขวดไปเลย เอาสปอนเซอร์ อ่ะ น้ำเขียว เต็มที่ไปเลยค่ะ เอา อ่ะ อันนี้ได้จ้ะ น้ำเขียวเอาไป เผื่อใครอยากกินน้ำเขียว เดี๋ยวก็ติด อ่ะ ชานม ฉันจะเอาไปกินเอง ชานม อันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขน น้องไม่เอาหลอดดอกเนาะ เอาไหมหลอดน่ะ
ต้องอะไรครับ
ไม่เอา มีนะ ไม่เอาเนาะ โอเค หรือจะเอาก็มีหลอดเหมือนกัน น้านมเขาเอาหลอดไหม ใช้หลอดไหม ไม่ใช้ โอเค
ไม่เอาแล้ว
จ้า จ้า ตอนนี้เราซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คุณยายไปซื้อของมาให้เขา น้ำคงน้ำแข็ง เป๊ปซงเป๊ปซี่ เรียบร้อย แค่นี้แหละ วันนี้น่าจะเสร็จละ